เอามึงใช้อันเดียวกูนะ
เดี๋ยวนอน
ก็ไม่เห็นมีคนทำงานเลยอะ
มีเป
ก็ก็
จ้ะ
ว่าไม่เห็นมีคนทำงานยัง
ยังไม่มา
เออกำลังเริ่ม
ไม่ทำ
นี่อะไรอ่ะ
ไปเรียกมาเมื่อกี้นี่เองโทรไม่ติดโทรโทรที่บ้านไม่ติด
อืม
ต้มใส่ผสมกันอะ
อะไรก็กินกับหมูกรอบไงจะถามอะไรวะวันนี้ไม่มีหมึกมีแต่คนนำป่า
อร่อยเหรอ
ลงไป
อืมทอดมันไม่ไหม้ด้วย
ขอ ขอช้างให้ลูกแม่
พูดเล่น
อะไรอะ
เอาไป
ยัง
ไก่ถามนี่ปะ
อืม
ไม่อิ่มต่อได้นะแม่
หวาน แกะแล้วมันหวานไหมหนูก็
ดูเดือนมันให้เยอะขนาดนี้
อันนี้ก็ไทย
<laughs> คนชอบดู
เดือนมันให้จันจันต้องกินสองสองรอบอะกินแม่หมดอะ ของ
อืม
เอาถุงไว้ข้างๆข้างนอก เขาจะไม่กินหรอก งานน้ำจิ้มสีดำให้แม่
ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวคนยุ่งวุ่นวายไปหมดอะ
อืมอืม
อะไรอะไข่แดง
คิดยังไงจะไปอยู่หลังร้านค้าจะบ้า
ตรงเนี้ยดี อืม
มันจะไปนอนได้ไง
เอาคนเมื่อกี้เพื่อนนายกเขาเลย
อืมใช่ อืมอืมเพื่อนหยกให้หยกให้ของกินเรื่อยอะ
อ๋อ
มันหน้าตามพิจารไม่เห็นเหรอ หน้าไม่ทันสมัยแล้ว
อะไรนี่
อืม
หน้ามันเออ
ผสมไปเลยสิ
คนที่แขวนกระป๋องอะเหรอ
อืมอีกคนนึงไอ้คนแฟนก็ปองหล่อเลยฮะ
มันจะอร่อยไหม แม่ผสมไปอร่อยไหม
อร่อย
มันมีพิษ
ถามแฟนกระป๋องเก็บตังค์กันบอกว่ากินน้ำ <laughs> กินน้ำต้องใส่กระป๋อง เนี่ยผมโดนลูกบงการหมดเลยนะเสื้อก็ต้องใส่ตัวที่มันสั่น ทุกอย่างต้อง
แล้วไป
ไอ้อามะ
อืม
แล้วไปเชื่อมทำไม
บงบงการไม่เชื่อมันก็ไม่ได้ อื้อหือ ข้าวมันไก่มีน้ำจิ้มแค่นี้เหรอ
เออเอาน้ำจิ้มไอ้นี่ไปเลย
อืม น้ำจิ้มเจ๊หงังเรื่องมากนะ
เอาขึ้นบกกันแล้ว
เตรียมปล่อยแล้วเหรอ
ตั้งแถวนะ
ต้องโดนทรมานอีกนานเลยให้พบญาติอ่ะ อืม มันให้เยี่ยมญาติจนไอ้คน คนที่เป็นพ่อแม่รู้จักกันหมดเลย ที่ผ่าน <laughs> มาจากไหน <laughs> มาจากขอนแก่น มาจากโคราช
ไก่ไก่ไม่มีคนมามากเลยนะ
วันนี้น่ากลัวมีคนเยอะ
น่าจะเยอะ
วันนี้มันสนุก
อืม
มาทะเลแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่จากครั้งแรกมาถึงเนี่ยมันก็เดือนนึงแล้วอะจะเดือนแล้วอะ
เพราะว่าทหารมันเขียนจดหมายยาก เออ ให้ไปลงชื่อเหรอ ไม่ได้ไปลงชื่อนะ
อ้ำไปลงแล้ว ลงคนเดียวก็พอแล้ว
อื้อหือ
ลงอะไรเยอะ
พี่หยกบอกคราวที่แล้ว พ่อหนูโดนเรียกสามครั้ง
<laughs>
อื้อหือ
อืมใช่วันนั้นวันนั้นโดนเรียกต่างครั้ง
อื้อหือ
นานมาเอาได้เลยเออมาเอาได้เลย ก็เอาไปสักสามสี่สิบก่อนได้ สามสี่สิบโหลอะได้วันวันนี้เมื่อคืนนี้มันก็มีเข้ามา หกกระบะ เออจะเอาไปใช้ก่อนก็เอาเอาก่อนได้ เออเออเออ เออ
เฮ้ยทอดมันไม่ไหม้อร่อยเหมือนกันเว้ย เออผาหยกมาได้เว้ย เอาดิ <laughs> ดูไม่จืดเลย <laughs> เละเลย
จบ
อืม
เออ
แม่มึง
เดี๋ยววันนี้พี่ป๊อปก็มา
ฮะ
ไอ้เนี่ยทิ่มเจ็บนะเนี่ย
พี่อ้อม แต่ว่าพี่อ้อม
อ่า
ไอ้พี่พี่ก๊อฟกลับบ้านที่เจ็ดวันนะแล้วก็เจ็ดไหม
อ่าอ่าได้
อืม ดูสภาพ ดูสภาพทหาร
พ่ออย่าเลยทองแดงนะ
เออพ่อรู้พ่อรู้พ่อเห็นทองแดงพ่อก็รู้แล้ว
นะอ๋อ
พี่ยกมาน้ำเนี่ยล้างมือ จะล้างมือใช่ไหม เอาน้ำเนี่ย
ไปล้างในทะเล อาหารไทยแข็งแกร่ง
มามามาไม่ไปข้างไหนมัน
นะ
แม่มึงนี่แม่เนี้ย
เดี๋ยวคนเยอะ
แม่ไอ้อ้ำ
โอ้นี่เดี๋ยว
อ่า
ไม่ครับพูดถึงว่าไม่น่ามาเยี่ยมสวนสน
คนเยอะ
ทำไมอะ
มันแคบอะ
<laughs> อืมดำเป็นเนียงเลย
ที่จอดรถไม่มี
อืม
อุ้ย เอากระเด็นเขานะ
<laughs> รถเก่งพ่อเว้ยมาหมดเอาสิ
อ่านกันนะ
เออ
การนั่งกัน
ยางไม่ได้สุดเติมลมมาห้าเดือนแล้วยังขับได้อยู่
ไม่เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เออดีดี
เออ
เจ๊ วานให้ไหนเอาปลาไปตรงไอ้หนันสี่สิบโหลเดี๋ยวมันฝากตังมาให้ปลาเข็มอะ รู้ รู้รู้ตีห้าก็ได้
เบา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 ล้น
กุญแจอะไรอ่ะ
เราต้อง
ไม่กลัวมันตกหรอ น่าขึ้นตามเต้นหน่อย
กินข้าวได้เลยปะเดี๋ยวยังไม่อ๋อนี่
กินได้แล้ว
นี่เขาเรียกแล้วเลย
เขาปล่อย ปล่อยแล้วเดี๋ยวก็เรียก
อ๋อปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
เป็นระยะ <laughs> รีบๆกิน ถึงกินช้าเดี๋ยวเรียกอีก อยากกินอะไรบอก
อืม
มีอะไรกินอะไรข้าวหมูแดงหรือกินข้าวหน้าไก่
เดี๋ยวเที่ยวหน้าใครกินแกงส้ม
เที่ยวหน้ามีก็เที่ยวสุดท้าย
หมด หมดหมดแล้วไม่ใช่เหรอแม่
เฮ้ย
หืม
เนี่ยวันนี้
เขาเยี่ยมสุดท้ายแล้ว
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
เที่ยวสุด
แล้วก็กลับบ้านแล้วศุกร์หน้า
เฮ้ยสุกร์หน้ากลับบ้านแล้วเหรอวะ
ศุกร์หน้ากลับบ้านแล้ว ไม่ใช่ศุกร์ที่จะถึงนะ
ไป
ยัง
ศุกร์หน้า
เจ็ดวัน
ไม่ใช่ศุกร์ที่จะถึงอีกศุกร์หนึ่ง
สิบสองวัน
ก็อีกสองอาทิตย์
เออ ไม่ถึงสองสิบเอ็ดวันหนูนับอยู่
อาทิตย์หน้าไม่ได้เยี่ยมใช่ไหม
ไม่ได้เยี่ยม ก็จะกลับบ้านแล้วว่ะ
อ๋ออาทิตย์หน้าไม่ต้องมาแล้ว
เออ ทำมันนะพี่อันนี้ทำข้าวหมูแดง
มีข้าวหมูแดงมีทอดมัน
ไม่มีไม่มีแก้